นาเรานะครับ อันนี้เลขในนี้เป็นเลขอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้มี6กันวะมี4มี8ของให้เมื่อคืน ครับในเลขตรงนี้นะครับเคลียร์มาสิ
7
มี7มี7นะครับ
8
เอาละครับมา
เลขไทย
เลขไทยนะ ครับเลข 7 8เอา6เอา6 4 8มันเรียงด้วยกันนี่มี6ด้วยนะมี6มี4 8มีไหมแบบไหนล่ะ6
อันนี้มันเป็นไงนะ
เลขอะไรวะอันนี้ครับด้านเลือด6นี่คือสำนัก6 4 8มันอยู่ไหน4ตัวนี้วะแล้ว8ล่ะ8อยู่ไหนล่ะ
นี่
แต่
ภาษาเลขไทย
เลขไทยนะครับ6 4 8แล้วเลขเราแน่ครับเมื่อคืนครับ
เออ
FC ดูนะครับเลขพระอาจารย์ให้เมื่อคืนครับ
นะ
6 4 8เลขงานสัมมนากันนะครับ ก็ใครร่ำใครรวยก็กลับมาทำบุญครับแอดพนานะครับวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับตรงนี้นะครับ6 4 8ครับ ก็บรรยากาศเช้านี้นะครับวันที่15คนก็เข้ามาดูเยอะนะครับหลวงพ่อปากแดง นี่ก็เป็นองค์หลวงพ่อปากแดงนะครับปากแดง ที่เรามาแวะนะครับระหว่างทางขากลับเนาะ ระหว่างขากลับครับ หลังจากมาอยู่นครนายก 3-4 วัน นี่เราก็ มา หาโชคหาลาภนะครับ ด่านต่อไปเดี๋ยวก็จะไปวัดหลวงพ่อลอยนะครับ <laughs> พระทะโก ไม่รู้ว่าตรงไหนจะเพ่งเฮงปังปังครับเนาะนี่ กลับไปก็ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายนอกกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่คือการมากราบไหว้อันนี้คือไข่แก้บน นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ มีการมากราบไหว้นะครับกราบไหว้องค์หลวงพ่อปากแดงนะครับเนาะ จุดนี้นะครับจุดนี้ นครนายกนะครับ ครับนี่วิหาร หลวงพ่อปากแดงครับ นี่ครับ มาชื่นชมตรงนี้อันนี้จะเป็นทางออกครับ มีหมุนออกแบบนี้เลยไป ทางออกแล้วครับไปกันต่อครับ ก็คลิปพาชมองค์หลวงพ่อปากแดงก็มีเพียงเท่านี้นะครับ 648 นะครับ อันนี้ไปกันต่อ ไม่รู้ไงไปไหนกันละ ไวเหมือนกันเลยพวกนี้ ไวปันวอก เอาละครับ ไปหาเด็ดๆ อันนี้เป็นวัตถุมงคลต่างๆ นะครับ ก็กำลังจะกลับนะครับเนาะ 648 นี่ 348 648 3
มีแต่ 48
มีแต่ 948
948 อันนั้นเขา ไอ้อะไรนะ ที่ 37 หรือ 73 นะ อันนั้นน่ะ ที่ทหารญี่ปุ่นนะ 73 หรือ 37 วะ ฮะ
73 37 เนี่ยแหละ
73 หรือ 37 วะ ตรงนั้นเมื่อกี้ไปดูอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูให้ดีดิ 73 หรือ 37 นะ มีไหม 648
มีใบหนึ่ง
เอามาใบหนึ่ง ไม่ไหน
นี่จ้ะ
นี่แหละ โอเค แล้ว 684 ตัวกลับ
684 มีแต่ 484 ไม่มี 6 ค่ะ
ไม่มีนะ ได้แล้วเนาะ
จ้า โชคดีนะคะ
ครับผม ที่ทหารญี่ปุ่นมัน 37 หรือ 73 ตรงนั้นน่ะ
7 ก็มี
เมื่อกี้เราต้องไปดูว่า 37 73 ดูเมื่อกี้
37
ได้อะไรบ้างแล้วท่าน ได้แล้ว ได้เลขนั่นแหละ 48 แล้วแหละ 648 ได้ยัง
18 ล้าน
18 ล้านทีเนี้ย เออ ไป กระจาย กระจายกันซื้อ